พวกเราคือลูกภูตะเภาเหมือนกัน เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาเพื่อให้ป่าภูตะเภาคงความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนและให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อด้วย ป่าภูตะเภามีพื้นที่ทั้งหมด 16,000 กว่าไร่ ซึ่งครอบคลุม 4 ตำบล 2 อำเภอ คืออำเภอภูเขียวกับอำเภอบ้านแท่น มีพื้นที่หมู่บ้านที่ติดป่าจริงๆใน 19 หมู่บ้าน ซึ่งเราก็ตั้งคณะกรรมการป่าชุมชนทั้ง 19 หมู่บ้านนะครับ เพื่อแบ่งพื้นที่กันในการดูแลรักษาป่า ป่าภูตะเภาก็ยังเป็นแหล่งอาหารหรือซูเปอร์มาร์เก็ตให้กับชาวบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้เห็ดหรือพืชสมุนไพร แล้วก็เป็นป่าต้นน้ำนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในรอบภูตะเภาเราเนี่ยเราจะสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อรองรับน้ำที่ไหลลงมาจากป่าเนี่ยซึ่งถ้าเราป่ามีความอุดมสมบูรณ์แหล่งน้ำก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ ต้องขอบคุณสถาบันลูกโลกสีเขียวนะครับที่ให้ความสำคัญมาเห็นผลงานของป่าภูตะเภาของเรา ซึ่งเป็นป่าที่มีความโดดเด่นตรงที่ร่วมแรงร่วมใจกัน 4 ตำบล 2 อำเภอ 19 หมู่บ้านเนี่ยรักษาป่าจนมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับตอนนี้เราเห็นป่ามีความอุดมสมบูรณ์เราก็มีความภาคภูมิใจและสิ่งที่ภาคภูมิใจต่อก็คือเราได้จุดประกายให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีจิตสำนึกรู้รักป่าภูตะเภาโดยทำผ่านโครงการหนูรักภูตะเภานี่เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 ปีมาแล้วทำให้เด็กผูกพันกับป่าตรงนี้ทำให้เขาเกิดความหวงแหนต่างๆใครจะมาตัดไม้ทำลายป่าเราก็เหมือนมีคนดูแลช่วยดูแลรักษาอีกทางหนึ่งทำให้ป่าภูตะเภาแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนต่อไปครับ